ทุกคนผมมีหนึ่งช็อตจะให้ดู ใกล้ถึงแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้ว เพราะว่าเป็นเป็นช็อตที่สวยที่สุดเลยทุกคน ผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะ ใกล้หรือยังนี่ยังฮะ โอ้ยอีกไกลเลยทุกคน เออดูผมพาไปก่อนแล้ว เอาฟ้าไปก่อน จังหวะผมจะเล็งสลิมนะเมื่อกี้ แต่ว่าเขาปาหอกก่อนนะดิ สลิมสลิมปามาโดนผมทุกรอบ วันนี้โซ่ไม่ถึง ทุกคนจะได้เห็นช็อตสุดอลังการ บานตะไคผมต้องกลับมา <laughs> สลิมสลิมเขาปาหอกเช็คทุกดอกจริงนะทุกคน ปาหอกเช็คแบบน่ารำคาญเลย เออดึงซิปมาก่อนดึงซิปมาเล่น เอาละนาคอสเขาเปิดอีกนิดนะทุกคน แล้วหอกโดน แล้วซิปมา แล้วผมดูดจะมานี่ฟิกดูด โอ้โหห้าตัว อย่างเอาอ่ะทุกคนจะซิลรอดอ่ะเป็นไปได้ยังไง
Blue team tower has been destroyed. Double kill.
เป็นไงทุกคน เจอช็อต
A blue team tower has been destroyed.
นี้เข้าไป อึ้งกันนะเซ่ อึ้งกันหรือเปล่า จบบ้านได้เลยนะช็อตนี้ เพราะว่า ตัวเราตีบ้านแรงอยู่แล้ว
Tower has been destroyed. A blue team tower has been destroyed.
แรงหรือยังเขาไม่โดนนะ เลี้ยงไปหนึ่งสองสามสี่ห้า
Ultimate.
แล้วผมก็สกัดหอกสลิงไปหนึ่ง เรียบร้อยหอกสลิง